สวัสดีครับ นักลงทุนทั้งหลายนะครับ วันนี้ทาง WFI จะมาวิเคราะห์ทองคำนะครับ แล้วดูแนวโน้มตลาด Forex คู่เงินต่างๆนะครับ และวิธีการดู indicator สำหรับการวิเคราะห์ ตลาดทองคำและ Forex นะครับ ท่านผู้ลงทุนทั้งหลายขอ รบกวนที่จะ กด subscribe หรือกดไลค์นะครับคลิปวิดีโอและ ช่อง WFI Channel ของเรานะครับทาง YouTube ครับก่อนอื่นเราจะมาวิเคราะห์ราคาทองคำนะครับ ปัจจุบัน ทองคำตอนนี้ วันนี้วันที่ 12 วันที่ 2โทษทีนะครับวันที่ 2 ธันวาคม เวลา 23:05 น.ของประเทศไทยนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะเป็นเวลา เช้าหรือเที่ยงของ ในรัฐนิวยอร์กนะครับ ตอนนี้ทองคำของเราปัจจุบันใน Time Frame นะครับ ที่ 1 D1 ก็ราคาปัจจุบันณเวลานี้ ก็มาอยู่ที่ 1,784 นะครับสำหรับ XAU US Dollar ทองคำ Daily นะครับ ก็อยู่ในช่วงขาลง เราดูได้จากอะไรนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับว่า ค่า RSI เนี่ยไปแตะที่ 70 แล้วมันก็ลงมา แต่ส่วนตรงเนี้ย สีเขียวมันพุ่งขึ้นใช่ไหมครับ ไปแตะ Parabolic SAR มันก็ทำให้แท่งเทียนนี้ แท่งเทียนปัจจุบันนะครับใน Time Frame ที่ 1 วันกำลัง ลงมา ในคลิปก่อนๆเนี่ยใน EP 5 หรือ EP 6 เนี่ยผมเคยสอนการวิเคราะห์ Highway Channel ใช่ไหมครับ Highway Channel ก็คือเส้นโค้งตรงนี้ ซึ่งมันก็เปรียบเสมือนเส้นเลือดนะครับ ก็สีแดงตรงส่วนนี้เนี่ยมันก็คือ ผิวเส้นเลือด และส่วนสีด้านในพวกนี้สีฟ้าก็คือด้านในของเส้นเลือดที่เลือดจะวิ่งไหลผ่าน ก็อย่างเช่น การขึ้นขึ้นลงลงนะครับ เห็นไหมครับว่าการ buy sell buy sell แต่ละทีเราจะดูได้อย่างไรโดยการใช้ Highway Channel นะครับ เดี๋ยวผมจะตีนะครับ ตารางให้ดู เห็นไหมครับ ตรงส่วนนี้ ก็คือขา sell ได้ ถ้า sell ผมจะ ทำเป็นสีฟ้านะครับ ตรงนี้ sell ใช่ไหมครับ ถ้า จะทำเป็นขา buy ผมจะทำเป็นวงรีนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เราอาจจะทำเป็น สามเหลี่ยมก็ได้นะครับ ถ้าสามเหลี่ยมอย่างนี้ก็คือเป็น ขา buy นะครับ เดี๋ยวผมจะทำขา buy วิเคราะห์ให้ดู ตรงส่วนนี้ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนสีตรงนี้ก่อนนะครับ ไม่เป็นไร ก็คือ จุดนี้เนี่ย เป็น sell นะครับ SELL ผมจะ ใส่ไว้ตรงนี้ แล้ว sell อีกด้านหนึ่งก็คือ จุดนี้นะครับ SELL เห็นไหมครับว่าเมื่อไหร่ที่แท่งเทียน แตะจุดสูงสุดอย่างเช่นตัวนี้นะครับแท่งเทียนสี เขียวตัวนี้เนี่ย สูงสุดแล้ว มันแตะที่สี ปลายเส้นปลายสีแดงตรงนี้ก็คือผิวของเส้นเลือดนั่นเองนะครับเราเปรียบเหมือน ผิวของเส้นเลือด เมื่อมาแตะตรงนี้เนี่ย ถ้าเราดูแท่งเทียนต่อไปมันเป็นสีแดงใช่ไหมครับ แท่งเทียนตัวนี้เนี่ย สีแดงยาวๆเนี่ยเป็น ตัวบ่งชี้ว่า เส้นต่อไปแท่งเทียนต่อไปเนี่ยมันจะลงเห็นไหมครับ แท่งเทียนนี้สีแดงนะครับ แล้วต่อไปเนี่ยแดงเลยเราก็จุดเซลล์ก็ แท่งเทียนตัวนี้นะครับ แล้วขาบายล่ะครับ เดี๋ยวผมจะ พิมพ์บายนะครับ ขาบายตรงนี้ เราดูยังไงครับ ดูที่เห็นไหมครับ แท่งเทียนตัวนี้ยาวๆ มันขึ้นไป พอมันขึ้นก็แสดงว่ามันขึ้น กำลังจะขึ้นอีกแล้วก็คือเราเริ่มซื้อ ในเวลาแท่งเทียนตัวนี้ กำลังขึ้นใช่ไหมครับ ตรงนี้บาย เห็นไหมครับ เราบายตรงนี้มันก็ค่อยๆขึ้นเลย ก็ เมื่อแท่งเทียน อันนี้ สีแดงกำลังลงก็บ่งชี้ว่ามันจะลง เพราะมันติดอยู่ตรงผิวของเส้นเลือดใช่ไหมครับ มันก็ลง เป็นไปได้หรือเปล่าว่าตัวสีเขียวตรงนี้มันจะทะลุเส้นเลือด เดี๋ยวเรามาดูย้อนหลังนะครับ แป๊บนึงนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ส่วนตรงนี้เนี่ยสีเขียวมัน สามารถทะลุ ปลายเส้นเลือดได้ ครับ เราไปดูที่ time frame H4 ก็คือ 4 ชั่วโมงนะครับ ก็คือ เดี๋ยวเราเลื่อนกลับ ใน Highway Channel นะครับ Indicator ตัวนี้ไม่สามารถดูย้อนหลังได้ทุกๆเวลานะครับ มันจำกัดที่ช่วงระหว่าง 3-4 วันเท่านั้น เห็นไหมครับ ก็ วิธีการดูก็คือเห็นไหมครับ มันทะลุลงมาเส้นนี้ ใน time frame ที่ 1 ชั่วโมง มันก็สามารถที่จะทะลุแล้วก็ขึ้นต่อไปอีกได้ จุดนี้เนี่ยเราควร buy จุดแท่งเทียนนี้นะครับ แท่งเทียนถัดไปก็คือแท่ง ในราคาที่ 1,757 นะครับ ก็นี่เป็นการวิเคราะห์คร่าวๆนะครับ สำหรับ การใช้ Indicator Highway Channel สำหรับทองคำ ใน 1 ชั่วโมงเนี่ยมันกำลังเป็นขาขึ้นนะครับ เพราะว่าเส้นเลือดมันกำลังขึ้นใช่ไหมครับ เราก็ต้องตาม แล้วเส้นเลือดเนี่ยมันก็อยู่ปลาย ผิวของเส้นเลือด มันก็กำลังขึ้น เพราะมันลงมาแล้ว มันก็ค่อยๆขึ้นเห็นไหมครับ เรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมง ก็ เราก็เห็นได้ชัดว่า แท่งเทียนมันกำลังจะลง เพราะมัน ขึ้นไปเกือบถึงปลายของเส้นเลือดแล้ว มันก็ลงมาตรงนี้นะครับ แล้วอาจจะเป็นไปได้ว่ากราฟต่อไปเนี่ย มันจะลงยังไง เดี๋ยวผมวาด trend line ลงมาให้ดูนะครับ มันอาจจะเป็นไปได้ว่า เส้นนี้มันลงมาแล้วเดี๋ยวมันก็ ถึงจุดนี้นะครับ แล้วอาจจะขึ้นไป ได้อย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ลงมาหมดนะครับ เราดูที่ตรงนี้ แล้วถ้าถึง ผิวของเส้นเลือดมันอาจจะพุ่งขึ้น หรือเป็นไปได้ว่ามันอาจจะทะลุลงมานิดนึง หรือทะลุเยอะเลยนะครับ แล้วก็ค่อยขึ้นกลับไปใหม่ ซึ่งเราก็ดูวิเคราะห์ได้จาก RSI เช่นกันนะครับ เรามาดู Time Frame สำหรับ Week นะครับ ใน ราคาทองคำ ก็ มันก็จะอยู่ในช่วงขาขึ้นนะครับ เพราะว่า RSI มันยังไม่ถึง 70 เลย แล้วตรงนี้เป็นไปได้ว่ามันจะขึ้นถึง 1,904 นะครับ ดูได้ยังไง เดี๋ยวผมวิเคราะห์ให้ดูนะครับ เพราะว่า เราตี horizontal line มันอาจจะทะลุไปถึงอันนี้ แนวต้านนี่ก็คือแนวต้านนะครับ ที่ 1,878 นี่คือแนวต้านที่ 1 นะครับ อาจจะทะลุขึ้นไปได้ ในอาทิตย์หน้าก็เป็นไปได้ เพราะว่า RSI มันยังไม่ถึง 70 เลยนะครับ มันยังมี ช่องว่างที่สามารถทำให้ แท่งเทียนเนี่ยทะลุขึ้นไปได้ มากกว่าตรง Bollinger Band ตรงนี้นะครับ ใน Time Frame Week 1 เนี่ยอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเราไม่สามารถดู ตัว Highway Channel ได้นะครับ เพราะมันมีจำกัดแค่อย่างมากก็ มาละ โอเคนะครับสำหรับ week หนึ่งมันจะอาจจะขึ้นไปได้ตรงถึงตรงนี้เห็นไหมครับ มันก็เป็นปลายของ เส้นเลือดเช่นกัน มันตัวนี้เวลาใช้งานนะครับ Highway Channel มันจะบางทีมันจะ ปรากฏขึ้นมาช้า เพราะมันกำลังวิเคราะห์ของมันเองอยู่ เมื่อกี้ก็ผมยังไม่สามารถดูได้ เพราะมันยังวิเคราะห์เองอยู่ไม่สามตัว Highway Channel ก็ยังไม่ขึ้นมา แต่ตอนนี้ใช้ได้แล้วนะครับ มันคุณก็ต้องใช้เวลารอนิดนึงสำหรับมันเนี่ย เห็นไหม มันก็ยังไม่ขึ้นมา เดี๋ยวมันกำลังวิเคราะห์ของ ตามระบบของมันอยู่นะครับ ก็ ทองคำสำหรับอาทิตย์หน้านะครับ ผมให้ว่า แนวต้านที่ 1 จะอยู่ที่ 1,878 นะครับ ส่วนแนวต้านที่ 2 อาจจะขึ้นไปถึงระดับนี้เลย 2,000 เลยนะครับ ก็ทองคำช่วงนี้อยู่ในช่วงขาขึ้นนะครับ ก็ยังไงก็ใครติด sell ก็วิเคราะห์ stop loss ให้ดีนะครับ วันนี้ผมขอจบการวิเคราะห์สำหรับทองคำไว้แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ช่วยฝากติดตามกด subscribe หรือกดไลค์นะครับ ทาง WFI จะมาวิเคราะห์ให้ทุกอาทิตย์นะครับสำหรับค่าคู่เงิน Forex และทองคำขอบคุณมากครับ